สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับ ของพระเดชพระคุณแม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญนะครับ คำแนะนำเหล่านี้เป็นคำแนะนำ เพื่อ ที่จะช่วยทำให้เรานะครับ มีความสุขมากขึ้นนะครับ ไม่ไป เอ่อคิด แต่เรื่องที่เป็นความทุกข์ วันนี้หัวข้อเรื่องที่จะคุยกัน นะครับ ก็คือไม่มีอะไรที่สายเกินแก้ บทความต่อไปนี้เป็นบทความ ที่บันทึกของพระเดชพระคุณแม่ชีนะครับ รายละเอียดจะเป็นดังนี้นะครับ ในยุคที่เต็มไปด้วยสิ่งล่อตาล่อใจ ถ้าใครเผลอสติ รู้ไม่ทันกับความอยากที่เกิดขึ้น เห็นเขามีก็อยากมีอย่างเขา ก่อหนี้จนเกิดทุกข์ เกิดโทษแก่ตนเองและครอบครัว ก่อนอื่น ต้องยอมรับก่อนว่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันมีขบวนการ ของความอยากเข้ามาเกี่ยวข้อง เห็นเขามี แล้วก็อยากมีอย่างเขา ใช้เงินเกินงบประมาณที่ตั้งไว้ ความโลภ ทำให้สติไม่ได้อยู่กับการดำเนินชีวิต มันไปอยู่กับความอยากมากกว่า พอได้งาน ก็อยากมีรถ ทำงานไปอยู่ๆ อีกบริษัทหนึ่งให้เงินเดือนมากกว่า จ้างเราออกไปที่เขาเรียกว่าสมองไหล บริษัทเดิมก็เลยเดือดร้อน ความเดือดร้อนก็ย้อนกลับมาที่เราเช่นกัน ใครที่มีทุกข์เพราะทำพลาดไปแล้ว เคยโกง เคยโกหก เคยโลภ เคยทำผิด เคยทำแท้ง ไม่เป็นไร อย่าไปซึมเศร้ากับมัน เริ่มใหม่ พยายามสะอย่าสร้างหนี้ หรือภาระทางใจ คือความคิดที่มันบั่นทอน ตัวเอง ตั้งใจตั้งแต่วันนี้ว่า เราจะขอให้มีความเจริญในชีวิต จะมีความเจริญในหน้าที่การงาน นับตั้งแต่ ต่อไป หลังจากการ สมาทานศีลห้า สวดมนต์ ให้ตั้งจิตอธิษฐาน อธิษฐานทุกวันว่า ข้อความต่อไปนี้เป็นคำแนะนำของพระเดชพระคุณแม่ชี ทศพรนะครับ ส่วนใด ที่เป็นบุญทานและกุศลของข้าพเจ้าที่สำเร็จแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าอยู่ในความสุขตลอดชีวิต เจริญอยู่ในสัมมาอาชีพและปัจจัยสี่ทำอะไรก็ให้รู้เท่าทันที่เกิดขึ้น ขอให้ข้าพเจ้าหลุดหนี้ขอให้ข้าพเจ้าไม่มีโรคภัย คำอธิษฐานทั้งหมดนี้เป็นการอธิษฐานให้กับกายนะครับเพื่อนๆลองไปเรียบเรียงดู ต่อมาต่อมา ขอให้ข้าพเจ้ารู้เท่าทันอารมณ์ อย่าให้ข้าพเจ้าตามกระแสที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องโลภต้องโกรธต้องหลงเลยนะครับ อันนี้นะครับ ข้อความอันนี้ถัดมานี้เป็นการอธิษฐานให้ใจนะครับ เพื่อนๆลอง ไปเรียบเรียงนะครับแล้วก็ อธิษฐานหลังจากที่ สมาทานศีลห้าและสวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่า วันนี้ เพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆนะครับในการที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ วันนี้ผมขอจบเรื่อง เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันจันทร์มาคุยเรื่อง ไอ ที กันใหม่นะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะครับ